มือนี้ให้กำเนิดชีวิต มือที่คอยให้ความมั่นใจ ให้สุขภาพที่แข็งแรง ให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่น มือที่ให้จินตนาการ ให้ความรู้ ให้ความรัก ให้เขาพร้อมเผชิญโลกกว้าง และคงไม่ยากเกินไปในตอนนี้
ไม่รับถุงค่ะ
ที่จะเตรียมพร้อมโลกที่ดีไว้ให้เขา ด้วยมือของคุณเอง ขอบคุณทุกมือของแม่ที่สร้างสิ่งดีๆให้โลกเสมอมา Tesco Lotus ภูมิใจไม่ใช้ถุง